I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
ว่าว่า
ว้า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 อ้ำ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 
แบบนั้นก็ฆ่ากันให้ตายเลยจะดีกว่าไหม นึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอจะได้ไหมเธอทำอะไรห่วยห่วยไป ฉันจะยอมยับยั้งชั่งใจ จะอยู่แบบคนแอบรักก็ได้ดีกว่าไม่ได้
ว่าว่า
ว้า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 อ้ำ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  ฟัก ฟัก ฟัก
อย่าเผลอน่ารักกว่านี้ได้ไหม อย่าทำกันเหมือนว่าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากันให้ตายเลยจะดีกว่าไหม นึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอจะได้ไม่เผลอทำอะไรห่วย
ว้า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 อ้ำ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 
แบบนั้นก็ฆ่ากันให้ตายเลยจะดีกว่าไหม นึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอจะได้ไหมเธอทำอะไรห่วยห่วยไป ฉันจะยอมยั ยังชั่งใจ
เราชอบจังเลยอะ ชอบความที่เขาเป็นเขา ทั้งสองคนเลย ชอบความที่คู่เขาไม่เหมือนใคร ชอบความที่พยายามบอกว่าไม่ได้สร้างโมเมนต์ แต่แกดูสายตาดิ แกดูการกระทำดิ แกดูเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันดิ มันไม่มีอะไรบอกเลยเว้ยว่าเขาไม่ได้รักกันอะ